พื่อพระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม <coughs> วันนี้วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 ภาคอาสาฬหบูชาครั้งที่ 8 <coughs> วันจันทร์แรม 8 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง วันนี้เป็นวันอัฏฐมีบูชา <coughs> การบูชาวันที่ 8 <coughs> คำว่าอัฏฐมีบูชาแปลว่าบูชาวันที่ 8 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระ หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไป 8 วัน <coughs> เป็นวันที่ชาวพุทธ ที่เป็นพุทธบริษัทที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเคารพ เลื่อมใสได้ประโยชน์ จากพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้แสดง ในครั้งแรก ก็คือการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ และในการต่อมา เราก็ไม่แน่ใจว่าการฟื้นฟูวันอัฏฐมีบูชาจริงๆแล้ว เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่าบางทีเนี่ยนักประวัติศาสตร์ที่ไม่มีความสนใจ คือไม่มีความสนใจหรือไม่มีความจะสนใจและจะใช้คำว่าอะไรที่เขาไม่ใส่ใจว่าให้ความสำคัญกับพุทธศาสนาก็ไม่ได้สนใจ การมีอยู่ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การแสดงธรรมของพระองค์ การประกาศศาสนาหรือการมีพุทธสาวกอริยสาวกทั้งหลาย เขาก็ไม่มีความสนใจใส่ใจ <coughs> เพราะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับพวกเขา แต่ทีนี้ว่าผู้ที่มีปัญญาในกลุ่มหนึ่ง คนที่มีปัญญาที่แสวงหาความจริงความเข้าใจ ก็จะแสวงหาความจริงความถูกต้องเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องแท้จริงในชีวิต ประการที่สำคัญที่สุดในมนุษย์เราไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้เองจริงๆ ไม่มีใครรู้อะไรเองเลย ไม่ว่าจะเป็น บุคคลนั้นจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวย มากมายก่ายกองอย่างไรก็ตาม หรือแม้แต่ว่าเป็นผู้ปกครองชนชั้นปกครองใดๆก็แล้วแต่ ไม่มีใคร ที่จะรู้เอง แต่ทีนี้ปัญหาที่ เราทั้งหลาย ผู้ที่เป็นคนนอกพุทธศาสนาก็จะไม่เชื่อว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แต่มีความเข้าใจว่าพื้นฐาน หรือความเป็นมาหรือรากฐานของศาสนาพุทธ มาจากพราหมณ์บ้างมาจากลัทธิอย่างโน้นอย่างนี้บ้าง เรื่องความจริงแล้วเป็นเรื่องคนละเรื่องอย่างพราหมณ์ก็เป็นคนละเรื่อง เพราะพราหมณ์ก็มีสูงสุด คือพระพรหม แล้วก็ในลัทธิใดๆก็ตามก็มีสิ่งสูงสุดของแต่ละลัทธิของตนของตน แม้แต่ ใน ศาสนาเชนหรือนิโครนาตบุตร จะเป็นศาสนาอาเทวนิยมเหมือนคล้ายๆกับพุทธศาสนาแต่ก็เป้าหมาย ในการอธิบายความหรือความจริงหรือการเข้าถึงความจริงก็ไม่เหมือนกัน เพราะการเข้าถึงความจริงของพุทธศาสนาคือเข้าถึงความเป็นไปจริงๆด้วยปัญญาที่แท้จริง คือถ้าเราเอง ทุกคนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฟัง ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมอะไรอย่างไร เราก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้ ว่าสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นคืออะไรกันแน่ แล้วก็การที่พระองค์ได้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหมายความว่าอย่างไรกันแน่ สิ่งที่พระองค์ได้รู้ได้เข้าใจความจริงที่แท้จริง เราจะเรียกว่าสามัญลักษณะ นั่นคือเรียกว่าเป็นกฎอย่างหนึ่งของธรรมชาติ อนิจจังทุกขังอนัตตา ความเข้าถึงความเป็นอนัตตาที่แท้จริงก็คือความเข้าใจสุดท้ายของสรรพสิ่งด้วยปัญญา สุดท้ายหมายถึงว่ามันไม่มีอะไร แต่ที่มันมีขึ้นมาเพราะอะไร เพราะมันมีเหตุ เป็นเหตุ เป็นปัจจัย เป็นเหตุ เป็นเหตุ มีเหตุ จึงมีผลอย่างนั้น มีเหตุจึงมีผลอย่างนั้น วันหนึ่งเรา มองคนที่เดินอยู่ ในที่ใดๆก็แล้วแต่ เราก็เห็นคน เดินอยู่นะมีเงา แต่เราก็ไม่สามารถจะจับต้องเงาได้แต่เงานั้นมันมีเพราะว่ามันมีแสง ที่กำเนิดแสงอยู่ทิศหนึ่ง แล้วมันมีวัตถุ คือจะเป็นคน <laughs> เป็นวัตถุที่บัง ก็ทำให้เกิดเงา แต่เงานั้น มันไม่ได้มีอยู่ตรงนั้นมาก่อน แต่เมื่อมันมีคนมายืนอยู่ แล้วก็มีแสงจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีเงาทอดลงไปบนพื้น เงาทอดลงไปที่ผนัง เงาทอดไปที่นั่นที่นี่ แต่เงา จะบอกว่ามันมีจริงหรือเปล่า มันก็ไม่ได้มีจริง แต่มันมีอยู่ ประจักษ์เห็นได้ หรือเหมือนเงาในกระจก ถ้ามันเป็นกระจกเงา เรามองไปมันก็มีสะท้อนตัวเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ มองเห็นที่กระจกนู้น มันคือเงา ซึ่งเรามีอยู่ เงามีอยู่ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน เมื่อมันมีสิ่งนี้สิ่งนั้นจึงมี นั่นคือความเป็นไปของพุทธศาสนาที่พระองค์ได้เข้าใจ ความเข้าใจประการหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสักกายทิฏฐิ เป็นความเข้าใจ ของมวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งโลกทั้งคนและก็สัตว์ ส่วนต้นหมากรากไม้ก็ไม่อีกเป็นอีกเรื่องนึง แต่ในคน กับสัตว์ มีสักกายทิฏฐิหรือมีความยึดมั่นถือมั่นในตน ว่านี่คือเรา รอบด้าน 360 องศา ในตัวเราเป็นทับเหมือนกับเป็นลูกกลมๆครับ360 องศา เป็นเราอยู่ตรงนี้ นี่คือเรา ความปรารถนาใดๆที่เป็นไปเพื่อความ แช่มชื่นเบิกบานติดข้อง ก็เพื่อเรา เมื่อมันมีเราก็ต้องมีของที่เราต้องการเราก็ชอบเราก็อยากได้ นั่นคือส่วนที่ดึงเข้า อีกส่วนหนึ่งผลักออกเพราะเราไม่สมความปรารถนา ในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสิ่งที่มา ถูกต้อง กับเราได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เมื่อเราไม่พอใจ มันก็เป็นความโกรธที่จะผลักไสออกไป โดยวิธีการต่างๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจ เรียกว่าความหลง <coughs> หลงไปยึดหลงไปเกลียด นั่นคือโมหะ โมหะคือความหลง พระองค์ได้ทรงรู้ด้วยปัญญาว่าอย่างนั้น คนเราทั้งหมด มีตัณหาความต้องการทะยานอยากเพื่อความสุขของตัวซึ่ง มันมี ตามเหตุตามปัจจัย มันไม่มีตามเหตุตามปัจจัยของมัน แล้วก็สิ่งทั้งหลายแหล่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับแวบเดียวแวบเดียวแวบเดียวเท่านั้นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเรื่อยๆแรกแรกหมายถึงว่าครั้งแรกของคนฟัง <laughs> ไม่ใช่ครั้งแรกของพระองค์ พระองค์แสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้กับปัญญวัคคีย์ได้ฟัง ในวัน อาสาฬหบูชา หลังจากนั้นพระองค์ก็แสดงธรรมให้ยสกุลบุตรได้ฟัง พ่อของยสกุลบุตรได้ฟังแม่และภรรยาเก่าของยสกุลบุตรได้ฟัง ทั้งหมดมีความเข้าใจในธรรมะที่พระองค์ได้แสดง เข้าใจแก่นแท้จริงของธรรมะที่แท้จริงก็คือ ความยึดมั่นถือมั่น เพราะแก่นแท้ ของพุทธศาสนาตัวจริงก็คือ เข้าถึงความเข้าใจของความยึดมั่นถือมั่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบำเพ็ญพระบารมีเป็นพระมหาโพธิสัตว์ ตั้งแต่พระชาติแรกเมื่อ20 อสงไขยที่ผ่านมากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ตั้งแต่ชาติแรกที่ตั้งความปรารถนาเป็นพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง คือเราใช้คำภาษาไทยเลยยกย่อง ตามเป็นศัพท์เรียกว่าเป็นราชาศัพท์ในทางพุทธศาสนา ยกย่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยราชาศัพท์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะ แต่ถ้าเป็นภาษาธรรมดาที่สื่อสารกันเรียกว่าเป็นพุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก่อนที่จะเป็นพุทธะก็บำเพ็ญบารมีเรียกว่าเป็นพระมหาโพธิสัตว์ หรือเป็นมหาโพธิสัตว์ก็ได้ แต่ที่เรายกย่องว่าเป็นพระมหาโพธิสัตว์หรือพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์ สาวกโพธิสัตว์อะไรอย่างนั้น ก็เพื่อเป็นการยกย่อง ด้วยคำพูด แต่ในความเป็นจริงก็คือเป็นผู้ที่ตั้งความปรารถนาด้วยพระทัยด้วยใจของท่าน ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือจะเป็นสาวก พุทธะ หรือสาวกโพธิสัตว์อะไรก็ว่าไป จะเป็นพุทธสาวก ใช้พุทธสาวกไม่ใช่สาวกพุทธะ <laughs> นั่นแหละ คือในความจริงสุดท้าย ที่คนเข้าใจ คือเข้าถึงความ ยึดถือยึดมั่นถือมั่น ในเรา และเราก็ยึดถือยึดมั่นถือมั่นในเรามาตั้งแต่ชาติก่อนๆแต่เรายังไม่เข้าใจ คือมนุษย์ทั้งหลายเกิดมาด้วยความไม่เข้าใจเกิดมาด้วยความหลงทุกคนอวิชชาเป็นตัวพาเกิดเท่านั้น แต่ว่า <coughs> การมาเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ของพระมหาโพธิสัตว์ <coughs> พระองค์เข้าใจ ว่าความจริงของหมวดมนุษย์ทั้งหลายที่จมจ่อมตกอยู่ในความทุกข์ความทรมาน เหมือนตกอยู่ในท่ามกลางทะเล หรือมหาสมุทรอันใหญ่ว่ายไปทางไหนก็ไม่รู้ว่าไปทางทิศไหน พระมหาโพธิสัตว์เนี่ย ตั้งความปรารถนาและมีความเข้าใจว่าฝั่งมันต้องมี ฝั่งมีอยู่ แล้ว ความเข้าใจหรือปัญญาของพระมหาโพธิสัตว์ก็ต้องว่ายน้ำไปเรื่อยๆ และการว่ายน้ำเนี่ยว่ายไปเรื่อยๆว่ายชาตินี้ว่ายไปแค่นี้ จมไป เกิดมาใหม่ก็ว่ายต่อไปเรื่อยๆเกิดมาก็ว่ายต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงที่สุด ในพระชาติสุดท้ายเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นฝั่งได้ แต่ในกลุ่ม คือถ้าในทะเลหรือในมหาสมุทรนั้นมีสัตว์ทั้งหลายจมจ่อมอยู่อย่างนั้นเต็มไปหมดเลย สัตว์ทั้งหลายมีความรื่นเริง บันเทิงใจ รื่นเริงบันเทิงใจอะไรบ้าง รื่นเริงบันเทิงใจที่ เรา มี เลยมีความสุข ว่ายน้ำอยู่ มีโอกาสได้สัมผัส กับสิ่งที่มันมีความชื่นใจสักนิดสักหน่อย ก็เพลิดเพลินอย่างนั้นแล้วก็จมจ่อมไม่ยอมว่ายต่อ จมแล้วผุดขึ้นมาแล้วก็จมแล้วก็ผุดขึ้นมาอย่างนั้นมนุษย์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้นที่จม ที่แหวกว่ายอยู่ในทะเลแห่งวัฏฏะสงสาร ที่พระมหาโพธิสัตว์ได้มองเห็นอย่างนั้น คือใจในกลุ่ม <coughs> ของสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายอยู่ในทะเล ในมหาสมุทรอันใหญ่กว้างใหญ่ซึ่งมองฝั่งไม่เห็น มีมากมายเหลือขนาดนั้น แต่จะมีหนึ่งมีสองหรือมีอาจจะมีเป็นหลายๆท่าน แต่ก็นับจำนวนที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ ท่านเหล่านั้นก็ มีความปรารถนาที่จะว่ายไปว่ายไปว่ายไปให้ได้ เพื่อ ถึงที่สุดแห่ง ถือขึ้นฝั่งได้ฝั่งนั้นจะเรียกว่าเป็นอมตะเป็นนั้นพระนิพพานเลยก็แล้วแต่ นี่คือความตั้งใจ ของพระมหาโพธิสัตว์ถ้าเราไปอ่านใน ชาดกทั้งหลายแหล่ของ พระโพธิสัตว์ พระองค์ปัจจุบันที่เขาเขียนเอาไว้เพราะว่าพระองค์ก็ได้เป็นผู้เทศแสดงธรรมเอง ในแต่ละพระชาติแต่ละพระชาติที่พระองค์ เสวยชาติเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็ได้เจอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายๆพระองค์ที่ผ่านมา <coughs> ใน ตลอดระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมี หลายสิบอสงไขย หลายแสนกัป <coughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คือผู้ที่ตั้งใจจะ บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ย่อมมีปัญญาอยู่ในระดับ แต่ปัญญาที่มีในระดับนี้ไม่ใช่ปัญญา ใน ระดับที่จะตรัสรู้และเข้าถึงธรรม แต่เป็นปัญญาที่เข้าใจ ว่าความทุกข์ ของมวลมนุษย์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้ หนทางที่จะไปถึงความดับทุกข์ก็เป็นอย่างนี้แต่ยังไม่ถึง ในการที่ พระมหาโพธิสัตว์ได้พบได้เฝ้าได้ฟังธรรมจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดๆก็ตาม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ผ่านมาที่เจอที่พบกัน ก็เป็นผู้ที่แสดงธรรม อย่างเดียวกัน ภาษาที่ใช้อาจจะเป็นคนละภาษาแต่ความหมายในสภาวะธรรมคืออย่างนั้นจริงๆ เหมือนอย่างเงา หรือแสงสว่างหรือแสงแดดอะไรเนี่ย ในภาษาเราจะบอกว่านี่คือแสงแดดนี่คือดวงอาทิตย์ ภาษาอื่นๆเขาก็เรียกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ภาษาจีนเรียกอย่างภาษาแขกเรียกอย่างหนึ่งภาษาอังกฤษก็เรียกอย่างนึง ญี่ปุ่นเกาหลีอะไร เรียกกันคนละอย่างแต่นั่นคือดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ ที่ทำให้เกิดแสงสว่าง ในธรรมะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ทั้งหมดทุกพระองค์ คือเรื่องเดียวกัน แต่เวลาแสดงธรรมจะใช้ภาษาก็แล้วแต่ในยุคสมัยนั้นๆแต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือผู้ที่ฟังแล้วเข้าใจมีปัญญาแค่ไหน ถ้ามีปัญญาแล้วเข้าใจ ก็เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือประโยชน์เกิดขึ้นจากผู้ฟังแล้วเข้าใจ นี่พูดถึงเรื่องของในหลังรุ่นหลังต่อมาในการต่อมาที่เมื่อมีพุทธศาสนาเกิดขึ้นในพุทธันดรใดๆก็แล้วแต่ ก็จะมีกลุ่มบุคคลที่เรียกว่าเป็นบริษัท บริษัทที่หนึ่งก็เป็นนักบวชเป็นบริษัทเป็นภิกษุบริษัทที่สองภิกษุก็จะเป็นผู้ชายที่เป็นนักบวช แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นนักบวชหญิงถ้ามี แต่นักบวชหญิงเนี่ย เป็นเรื่องยากที่จะ การันตี ว่าการบวชของเขาจริงๆนะบวชเพื่อ ต้องการที่จะเรียนรู้เข้าใจความทุกข์ ที่ตรงที่ถูกต้องแท้จริงแล้วก็จะออกไปจากความทุกข์ที่ตรงที่ถูกต้องแท้จริง เราก็ไม่รู้หรอกว่า ระหว่าง ผู้หญิงกับผู้ชาย ใครจะมีปัญญามากกว่ากันเพราะปัญญาไม่เกี่ยวกับเรื่องของเพศ เพศหญิง หรือจะเป็นผู้ชาย ใครจะมีปัญญามากกว่ากันนี่ไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่ว่า เข้าใจสภาพธรรมได้แค่ไหนเพียงไร กลุ่มที่สามเรียกว่าเป็นผู้ชาย ที่เรียนรู้ศึกษาธรรมะ มีความเข้าใจแต่ไม่มีอัธยาศัยที่จะบวช นี่เรียกว่าเป็นอุบาสก แล้วก็ผู้หญิง ที่เรียนรู้เข้าใจธรรมะ แต่ไม่มีอัธยาศัยที่จะไปบวชเป็นภิกษุณี เป็นอย่างนี้ทุกพุทธันดรเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ทีนี้ว่าเมื่อมี บริษัทสี่ที่สำคัญ เอาเฉพาะในยุคพุทธกาลนี้ ตั้งแต่ในหลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้วก็มีการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ เก็บพระบรมสารีริกธาตุแบ่งกันไปบรรจุที่เมืองโน้นเมืองนี้แคว้นนั้นแคว้นโน้น ทำสถูปเจดีย์ เพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ และในการต่อมาบุคคลผู้ที่ บอกว่า เป็นผู้ที่ใกล้ชิดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สุดก็คือภิกษุ ในช่วงแรกๆจะมีพระอรหันต์เป็นจำนวนมาก และพระอรหันต์เหล่านั้น ก็ทำหน้าที่ในการประกาศธรรมว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คนฟังได้ประโยชน์เข้าใจธรรมบรรลุธรรม เหมือนในช่วงแรกของการที่ส่งพระสาวกไปประกาศศาสนาก็อย่างนี้ ทีนี้ว่าพอ มีการประกาศธรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือประกาศธรรมไม่ว่าจะเป็นการบอกกล่าวหรือในยุคการต่อมา หลายร้อยปีผ่านมามีการจารึกเป็น ตัวหนังสือขึ้นมา จะตั้งแต่ พระไตรปิฎกพระบาลีมาเป็นพระอรรถกถา ฎีกานุฎีกาทั้งหลายแหล่ที่แล้วก็ถึงเกจิอาจารย์ผู้ที่ อธิบายความ เพื่อประโยชน์เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นจริงๆแล้วมันยากไม่ใช่ว่าง่ายๆขึ้น การอธิบายความไม่ใช่เรื่องง่ายๆทีนี้เมื่อ ผ่านมาถึงปัจจุบัน เราไม่รู้เลยเราแยกไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเหตุว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายแหล่ ไม่ได้ประกาศธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรงที่ถูกต้องแท้จริง แต่ประกาศธรรมเพื่อ ผลประโยชน์ เพื่อปากเพื่อท้องของตน เนี่ยปัญหาใหญ่ ทำให้ ผู้มีปัญญาที่จะเข้าใจพุทธศาสนาที่ตรงที่ถูกต้องแท้จริงเราไม่มีที่พึ่ง เราขาดที่พึ่งเพราะพระคุณเจ้ามัวหลง ในเรื่องของทรัพย์สมบัติทั้งหลายแหละ อยู่ กินอย่างดี เกินกว่าคนร่ำรวยทั้งหลายแหละ นั่นคือปัญหาใหญ่ และต่อไปความร่ำรวยของพระคุณเจ้านี่แหละจะเป็นตัวทำลายพระคุณเจ้าเอง ชาวบ้านเขาจะไม่สนใจพระคุณเจ้าต่อไปแล้ว ว่าพระคุณเจ้าจะเป็นอย่างไรจะมีศีลาจารวัตรอย่างไรเขาก็ไม่สนใจ เพราะว่าเขาจะสนใจคำ ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนั้น ก็จะหมดเวลาบุญที่เกิดขึ้นขอที่กับพระพุทธบรรพชนผู้ดูแลรักษาประเทศชาติและพระพุทธศาสนามาอนุโมทนา ขอได้บุญสนิกับบุพการีทนาพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลวงป้านาอานุโมทนา ขอได้บุญสนิกับเทวดาทั้งหลายแต่ภูมิเทวารุกเทวากาศเทวาเทวดาทุกชั้นอนุโมทนา เทวดาผู้มีสมาธิที่เข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันจันลงรักษาพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพบประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติและเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขอได้บุญสนิกับ สัตว์นรกทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานร่วมกันอนุโมทนาเพื่อจะได้พ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันเผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติและเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร